สอดแกงเด้อพี่น้องเด้อปีหน้านะครับมาเอาบุญกับบอยศิริชัยอีกคือเก่าแล้วก็ลูกหลานบ้านสลาอีกคู่หนึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของบอย ศิริชัยครับให้อีหลาไล่งานตัวเองครับผม
สวัสดีจ้า น้องคะนิ้ง ศิริกานต์หมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ครับ
เป็นหลานยายพันธุ์ค่ะอยู่คุมวัด
อ่า
คันเอ่ยซื้อว่ายายพันธุ์นี่บ่มีผู้ใดบ่ฮู้เพราะว่าเราพี่น้องหลาย
ครับ
นั่นจ้า
สวัสดีครับน้องโมทย์ ธนเดชหมอลำใจเกินร้อยครับ เป็นลูกครูวันเพ็ญครับผม
เป็นลูกคุณครูวันเพ็ญ
ครับ
อันนี้เป็นลูกอาละวันครับเป็นน้องสาวพ่อสีหานะครับให้ว่าตอนนี้นี่เป็นหมอลำเมิดซุ่มเมิดแซงเลย พี่น้องผมยั่งอีกบ่บันสลาบันสนามผู้ใดอยากหากินทั้งล่ำวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับเปิดรับสมัครนะครับแดนเซอร์ดาวตลกหางเครื่องพระเอกนั่งเอกนะครับใครอยากไปเดินสายกับหมอลำใจเกินร้อยวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับเปิดรับสมัครมือเดียวเท่านั้นอยู่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยอยู่มมสใหม่นะครับเอาสิให้น้องผมนี่ห้องเพ่งฝากซื้อฝากเสียงกับพี่กับน้องพาพี่น้องทำบุญช่วงนี้บอยกับแอนสิไปเปลี่ยนชุดออกมาโชว์อีกรอบหนึ่งครับ
ฟ้าลิขิต คนเราให้มา ประสบ เหมือนติดลบผมทน จนใจ นา หลงรักเขาเพียงเขา แต่หน้าตา ใจเขาดำกว่ากาอย่าเทียบเลย ละมันบ่ผิดคำเอ่ยคำพังเพยโบราณว่า หลงรักเขา ตั้งแต่หน้า กลับมากลุ่ม จองบ่หาย สายแนะนำโอ้โอ้ โอ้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  ละนา
พระเอกโมทย์ ธนเดชค่ะมอบความมวลความสื่อนะครับพ่อพี่น้องเจ้าบ้านสนามของเฮา
ฟังเตยไปนำทำบุญไปพร้อมในช่วงนี้ค่ะพี่น้อง
ฟ้ามืดมนชีวิตคนเหมือนดังละครกลับมีรักมีลอนมาหยอกย้อนให้คมอุราฟ้าคงลิขิตขีดเส้นโชคชะตา สวรรค์ใหญ่ไม่เมตตาแต่ว่าฟ้าก็มาลงทันเป็นเพราะฟ้าลิขิตสร้างชีวิตให้คนเกิดมารู้ว่าโลกมายาสร้างรักมาประสบทำไม ไม่สมหวังทั้งไม่มีเรื่องใดช่างโหดร้ายทำกันได้ลงคอ เจ็บใจหนอหัวใจคนนอถึงเดียวถึงเปลี่ยนมือและเดือดเป็นใดใจเจ้าเปลี่ยนน้ำความปวดช้ำมันเกิดในจิตไปคนผีจิตดูเอาน้องมีอย่างต้องหัวใจเอ็นเอียงลืมแล้วเบอร์ที่โคนว่าปีที่ดีมานี่นาปีเลยเหตุใดไหนเลยคนที่เคยรักกันชอบกันกับเปลี่ยนเร็วพันเพียงข้ามวันไม่ถึงครึ่งเดือนพี่ผิดอะไรน้องทำไมไม่บอกไม่เตือนคืนก่อนที่พี่มาเยือนเธอยังเหมือนดาวประดับใจ แต่นี่ดวงดับเธอก็ลับตาไปกับใครโธ่เอ๋ยหัวใจช่างอะไรใครควรหาห่วงแสนห่วงห่วงมันดังดวงตาที่รักจ๋ายายมานี่นาไกล อยู่แห่งไหนทำไมไม่บอกสักคำช่างใจดำเธอทำได้ลงคอเสียแรงหวังตั้งใจ รอฟ้าลิขิตรักพอกันกลางทางสองเรา ระทมหัวใจซึมเศร้าระทมหัวใจซึมเศร้าหวังเอาเลยได้หมองมนชีวิตคนเอาอย่างมาแน่คือน้ำอยู่ใบบอนกิ้งกะล่อนละข้างคุณข้างพี่หากเขามีหวังเอาบ่ได้ มันเจ็บหัวใจมาลายเออ
น้องปลายกนกกรค่ะเอาม้วนกันต่อพี่น้องกับน้องปลายกนกกร ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวเพื่อว่าปีนะเด้อค่ะเด้อ
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกัน ฝากสัมพันธ์รักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้องต่างจ้องมองตา กัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวทอดสนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไฟปีนี้เป็นพี่มากำพันยาลงติด น้องในแต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทัก ที่รักคงกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงรักกว่าลิงนอค ร้ายกว่าลิงน้องคน เสียงแหบเสียงแหงแน่เด้อพี่น้อง จะแห้งนั่งเดินนั่นดนจะแห้งนั่งเดินนั่นดนบ่ลบบ่ฝนมาพออีเพียกับสมกีทั้งพิงมือเท่าเห็นเจ้าแห่งทรงตัดประนมถึงพี่ไม่เมียยัดปะการักเคยวัดชื่นขันปะหนึ่งหัวก้อยหัวเพิ่มคิดมาแห่งเพิ่มตัดแน่นหวังสวง งานดอกไฟเมืองเลยเห็นก็จับแขนเดินกับแฟนหลายคู่ เขาเข้าชมเมียงูดูรถไต่ทาง น้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไฟปีนี้ น้องมากอยากได้แฟนมาควง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ พี่กายไอ้เคยซื้อเสือพี่กายไอ้เคยซื้อเสือกำก็ถุงฝากสองสามตองแถมกระป๋องติดสวนดอกไม้ปีหน้าอายังเข้างานซื้อลูกตาลให้น้องกินไล่พวงซื้อบอกม่วงให้น้องกินไล่หน่วยซื้อกระบวยให้ไปตั้งแบงลอชมตามแพงก็แทนน้องก็แทนน้องเอ้ย
อามวนกันต่อค่ะกับน้องปีใหม่เคไม่กาค่ะ
มากอายลายอีหลี มากอายลายอีหลี มันดังลีลาวดีถวายชีวิตได้เรวันตาถวายชีวิตได้เรวันตา บูชา รักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตรำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง ขอบพระคุณค่ะ หวังเป็นผู้โอยจนเฒ่าแก่แม่นพ่อแม่อายนั้นเพิ่นกันน้องห่างชายหวังใจได้เป็นคู่เคียงสองน้องก็ยังฟังใจต่อใจใหม่มันขันใจโซปีนโพผาแกงปีนกำแพงสันฟ้าบ่มียานสิ่งได้ขอแต่ได้เคียงพี่เป็นพ่อแม่นสิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ มากอายหลายคักแน่ มากอายหลายคักแน่อยากโยเป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่ บ่แปลพันใจจนเท่าจนแก่บ่แปลพันใจ ชาติใดขออยู่เคียงชาติใดขออยู่เคียงของคู่นอนรำเรียงขอแค่เพียงไอเคียงกับนางขอแค่เพียงไอเคียงกับนาง อาฟอนคุณแม่ฟอน ทางใจนั้นทางใจนั้นอาทางใจนั้นละไกลกันเอานี่อายหงเมียลอนฟ้าพลาน้องซ้ำดินแม่นสีดินปีนใส่ใจสองบ่ได้ของสุขสมเสินชมกันได้ฟันสลายสีน้ำตาดินไหลยาวคำพ่อแม่อายเว่าบ่เอาน้องไหลนี่บุญศาสตร์นี้บ่สมพี่ดอกแข้งสองศาสตร์แบบนี้ขอปองอยู่ข้องเคียงอาย ขอบพระคุณค่ะ ฟังเตยไปนำช่ำบุญไปพร้อมค่ะมอบพิเศษในสำหรับคนมักมวนในช่วงนี้ค่ะ
มอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับลูกหลานพี่น้องบ้านศาลา พี่น้องว่าปีปทุมครับน้องคะนิ้ง ศิริกานต์ พี่น้องฟ้อน
น้องนอนหนาวสาวไทยในต่างแดนห่วงสุดแสนแฟนน้องยามห่างกัน จากมา อยู่เยอรมัน คิดถึง ทนกัดฟันอยู่เยอรมันคิดฮอดพี่ยาอยู่เยอรมันคิดฮอดพี่ยาได้ยินเสียงเครื่องบินมันปวดใจ อยากกลับไทยสักนิดติดสัญญา ได้แต่มองเครื่องบินบนฟ้าตกเย็น นั่งกินน้ำตาคนทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์คนทิ้งพี่มานั่งไทยอินเตอร์ เก็บเงินอย่างเดียวใจตั้ง ซุมฝรั่งไม่สนใจดอกเด้อ ไม่เพลอไม่เพลอกินเที่ยวไม่คดเคี้ยวหลายใจดอกเด้ออยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ ตกเย็นล้มนอนยังละเมอในฝันน้องเจอคนหักอยู่ไทยในฝันน้องเจอคนหัก อยู่ไทย ถึงอยู่ไกลใจนางยังมันก็ยังมันบ่มีวันลืมพี่ได้กินอาหารดีนางยังคิดอ่องมองอยากดึงฟ้าเขาใส่กัน ต่างแดนนั้นมันบ่มวนแสนหนาวขอคนไทยคนลาวเหตุงานตามสาย หลับภาวะสาวนาในต่างแดนกอดหมอนแทนคนรักจะห่วงใย ถึงน้องจะอยู่ไกล บอกเคย มีผู้ใดมาแนบวางใจอยู่ในต่างแดน มาแนบวางใจอยู่ในต่างแดน กินบ่ลงคมคอเทนอเฮาอาทิตย์เสาร์หยุดงานคิดฮอดแฟนสาวไทยในต่างแดนสาวไทยในต่างแดนสิเก็บเงินแสนเงินล้านกลับคืนสิเก็บเงินแสน เงินล้านกลับคืน
ขอบคุณชุดสูทสวยๆชุดลาตีสวยๆจาก เอ บี Wedding Studio ด้วยนะครับ
พี่น้องปรบมือสดๆไปแน่ใจให้แน่นะครับฝากศิลปินลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับวันนี้เป็นลูกหลานทีมอ่าพี่น้องบันซาร่าเนาะ
สวด แมน
แม่น
นะครับ
ค่ะ
จ้า
น้องสาวหล่าหัวหน้าบอย ศิริชัยน้องไส้หล่าหัวหน้าบอย ศิริชัยออกมาเตยมอบความสุขให้พี่น้องพร้อมกับพาพี่น้องทำบุญอนุโมทนาบุญให้พี่น้องได้บุญได้กุศลหลายๆ
เออ
ค่ะ
สำหรับพี่น้องเสียสละปัจจัยเงินในกระเป๋ารวมเป็นทาน
แมน แมนค่ะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องสุขุสุคนพี่น้องชาวอำเภอว่าปีปทุมพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงนะคะที่มาเอาบุญเอาท่านบ้านสนามของเฮาในมือนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับกับงานบุญยิ่งใหญ่วันที่ สิบห้า ขอประชาสัมพันธ์ในจังน้อยตรงวันที่ สิบห้า
ฮะ
เราจะมาบ้านน้องคู่ศรีวิไลกับงานยกสอบฟ้าอุโบสถพี่น้องไปเอาบุญนำพี่น้องบ้านน้องคู่ศรีวิไลเด้อพี่น้องครับชมหมอลำใจเกินร้อยสอดแกง
ค่ะ
วันที่สิบห้าตำบลหนองปิง
แมนครับสีฮอดนี่แหละ
แมนค่ะเอา ไปเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ ไปหลายไปแต่งตัวงามๆมาลำสู่พี่น้องเขาฟังในช่วงลำเหลืองตัวก่อนทำนองขอนแก่นครับน้องปายกนกพรน้องปีใหม่เขมีการแล้วก็ยังมีน้องต่ายสุวนันท์น้องน้องแนนวัญญาพร
ขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะ
นะครับ